สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องทั้งกระแสความนิยมและยอดการจัดจำหน่ายเลยล่ะค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Avila Collagen ตัวช่วยดีๆ ที่จะทำให้ผิวคืนความอ่อนเยาว์ฟื้นฟูผิวกระจ่างใส และช่วยลดริ้วรอยฝ้ากระได้เป็นอย่างดี ที่มาในรูปแบบใหม่ไฮบริดแคปซูล สอง ชั้น เจ้าแรกในประเทศไทย ภายใต้การบริหารงานและควบคุมคุณภาพโดย คุณปนัดดา ซี อี โอ บริษัท เจ เค Innovation จำกัด ผู้ผลิตแบรนด์อวิลาค่ะ โดยทางแบรนด์อวิลาได้ถูกรับคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัล Best International Business Award สองพันยี่สิบสอง จากชมรมส่งเสริมพัฒนาเยาวชนและนักธุรกิจสู่สากล ไปเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ชั้น สาม ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์สามารถซื้อแบบออนไลน์ได้ทาง Shopee และ Lazada และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อวิลาไทยแลนด์ ดอท คอม หรือ Facebook Fanpage Avila Avila Collagen แคปซูล สอง ชั้น เจ้าแรกในไทยค่ะ
สวัสดีค่ะ จุ๋มปนัดดาพิเศษสลาใส ซี อี โอ แบรนด์ Avila Collagen ค่ะ วันนี้มารับรางวัลอ่ะ ซี อี โอ ผู้บริหารหญิงแห่งปีค่ะ วันนี้พา Avira และ Double Blue มาค่ะ ผลิตภัณฑ์ Avila เป็นผลิตภัณฑ์แคปซูลอ่าสองชั้นที่เป็นคอลลาเจนนะคะ เป็นส่วนผสมระหว่างน้ำมันและอ่าผงค่ะ ที่อยู่ในแคปซูลแคปซูลเดียวค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าแรกของประเทศไทยค่ะ ตอนนี้อ่าความคาดหวังของแบรนด์ค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะค่อนข้างทานง่ายค่ะ เป็นแคปซูลอ่าในแคปซูลเนี่ยสามารถแตกตัวได้สองครั้ง แล้วก็อ่าดูดซึมที่กระเพาะครั้งแรก แล้วก็ครั้งที่สองไปดูดซึมที่ลำไส้ทำให้สารที่ได้รับอะค่ะจะได้รับมากกว่าที่ชนิดผงและชนิดเม็ดค่ะ สารสสารสกัดสำคัญในคอลลาเจนนะคะ จะมีเป็นน้ำมันนะคะ จะเป็นน้ำมันจากอ่าสาหร่ายสีแดง แล้วก็น้ำมันจากเมล็ดองุ่นค่ะ ส่วนผงจะเป็นผงจากคอลลาเจนจากที่ได้จากเกล็ดปลาค่ะ ผลลัพธ์จากการรับประทานเนี่ยขั้นแรกเลยคือที่เห็นไวที่สุดคือผิวใสค่ะ
อืม ใช้ระยะเวลานานไหมคะในการทาน
หนึ่งอาทิตย์เห็นผลแน่นอนค่ะ ผิวเริ่มใสขึ้นแน่นอนค่ะ ตอนนี้ของเรานะคะมีวางขายที่ Shopee Lazada แล้วก็เพจหลัก ไลน์ Official ค่ะอ่าส่วนเรื่อง ส่วนเรื่องอ่าสายงานนะคะ ของเราก็ก็คิดว่าเป็นอนาคตอะค่ะที่จะมีเป็นเครือข่ายค่ะ แน่นอนค่ะอ่ากดดันแล้วก็ เขินมากค่ะเอ่อแต่ก็มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเราค่ะว่าอ่าคุ้มค่ากับตัวเงินที่ลูกค้าได้จ่ายมาแน่นอนค่ะอ่าแผนที่สองที่เราจะไปเพื่อนบ้านก็คือว่าเราจะไปประเทศลาวค่ะ เพราะว่าค่อนข้างใกล้กับ อ่าศูนย์กระจายสินค้าของเราค่ะ ของเราก็คือเราอยู่จจังหวัดขอนแก่น แล้วก็ connection เราจะค่อนข้างใกล้กันค่ะ ก็กำลังดีลกันอยู่ค่ะ ก็ของทางลาวตอนนี้เขาก็ค่อนข้างเหมือนกับคนไทยค่ะ พี่น้องกันใกล้ๆกันอ่าเขาค่อนข้าง ชอบผลิตภัณฑ์ของคนไทย เพราะว่าแบบ ค่อนข้างมีคุณภาพ เท่าที่ถามเขามานะคะ เขาก็จะ เสียงตอบรับค่อนข้างดีค่ะ อ่าซื่อสัตย์ต่อลูกค้าค่ะของเราคือเราคิดว่าความซื่อสัตย์เรา ไม่ได้หลอกผู้บริโภค เงินที่ผู้ผู้บริโภคจ่ายมาเนี่ยมันต้องคุ้มค่าค่ะกับสิ่งที่เขาได้รับค่ะอ่าทาง ไลน์ Official นะคะอ่าติดตามได้ทางหน้าเพจ Avila Collagen ไทยเจ้าแรกในไทยค่ะ แล้วก็ Shopee Lazada เนี่ยสามารถ search ได้เลยค่ะ Avila ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่อยากรับประทานอาหาร แล้วก็อยากให้อ่าผิวพรรณสวยสดใสขึ้นนะคะ แนะนำเลยค่ะ Avila Collagen ขาวแน่นอนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ